สวัสดีครับช่องเต้ฟินฟินพากินนะครับผมวันนี้ จะมาพากินอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเมี่ยง บางคนเขาก็จะกินเมี่ยง
หอย
อะไรนะ
ยังปลาทู
เมี่ยงปลาทูบ้างบางอันนี้กับ เมี่ยงรวมเลยวันนี้ก็เลยเอาแบบเป็นเมี่ยงรวม
เลรวม
ทะเลรวมก็มีกุ้งนี่ครับกุ้ง มีกุ้ง ตัวใหญ่ๆแล้วก็มีปลาหมึก กระดองแล้วก็จะมีหอยแครง แล้วก็ อันนี้ภรรยาผมชอบกินคือหมูสามชั้น หมูสามชั้นนี่ครับหมูสามชั้น มาครับไม่พูดเยอะครับวันนี้มีน้ำจิ้มสองอย่าง วันนี้มีซีฟู้ดแซ่บๆกับ อันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรอะ
ออกหวานหน่อยเนาะ
จะเป็นน้ำจิ้ม
ใส่ถั่ว
ซีฟู้ดแหละครับแต่ว่าตำถั่วเอาหวานเข้าไปมันก็เลยจะเป็นเปรี้ยวหวานๆ
อืม
นะครับลุยเลยครับ
ลุยเลย
กินน้ำกันนะครับกินด้วยกันแซ่บๆด้วยกัน
กินน้ำกันด้วยค่ะ
วันนี้คลิปแรกนะครับ อยากลองกินเห็นเขากินอาหารก็อยากกินบ้างก็เลยลองทำกินดูคลิปแรก
นี่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อืม ใส่ขนมจีนน้ำ แล้วก็อ่ะ
กินอะไรก่อนเอา
หอยแครงค่ะหอยแครงด้วยเว้ยหอยแครงนี่ด้วย
ขอกิน ปลาหมึกก่อนเลยครับ โอ้น้ำจิ้มถ้วยเล็กไป น้ำจิ้มต้องใหญ่ๆกว่านี้หน่อย
อืม
อร่อย แซ่บครับ
อืม อืม แซ่บไปเลยค่ะเฮีย
วันนี้อากาศร้อน เดี๋ยวลองชิมแบบ ห่อบ้าง เขาบอกว่าอร่อย ลอง
อืม
บอกแล้ว ต้องใส่น้ำจิ้มหวานเข้าไป แล้วก็คนไหนชอบเผ็ดก็เติม ตัวเผ็ดเข้าไป คำใหญ่เลยครับ
หอยแครงค่ะ
อืม
ใส่หมู
ขอลองกุ้งมั้ง
หมูสามชั้น
กุ้งครับกุ้งตัวใหญ่
ถามว่ายานอ้วนบ่คะกินตัวนี้ ยานอยู่ค่ะแต่ว่ากะแซ่บของมัก
หัวกินว่า ลูกสาวก็อยากกินนะครับลูกสาวไม่กล้าออกกล้องนั่งน้ำลายไหลอยู่ เดี๋ยวรอ ทำคลิปเสร็จก็ ไว้ให้ลูกสาวกิน นี่ขอเทครับ เอางี้เลยดีกว่า ราดเลยครับ แซ่บๆ จิ้มเด็ดครับ ทำเอง
อืม
กุ้งหวานมากสด ลองแบบเส้นหน่อย ปึ๊บ
แบ่งไว้ลูก
หมูแน่
ลูกอยากลูกอยากกินไหม
อืม
อืม ต้มสดๆเลย กินเป็นเมี่ยงไปบางสีด้วยค่ะแซ่บแซ่บนี่ โอ้ย
เลี้ยงผัก
เน้นผักขำจังบ่อ้วนเนาะ อืม
น้องอุ่นกินแบบปลาหมึกอ่ะ
นะ
น้องอุ่นไม่ชอบใช่ไหม
กินก็ได้กินอยู่ นิดหน่อย แต่ไม่เยอะ
บ่ได้แกะกุ้งให้เขาเห็นเลย <laughs> นี่นะคะทั้งหมูทั้งกุ้งค่ะหมูทั้งกุ้งเด้อนี่ แต่ก็ใส่เส้นขนมจีนแหน่จักหน่อย เนี่ย
โอเค หอยแครงสดอยู่ เผ็ด แซ่บพี่น้อง โอ้เผ็ด คนไหนอยากทำกินก็ลองนะครับ ไม่แพงหรอกซื้อมานิดหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ อร่อยแล้วครับ
ค่ะ
กุ้งโอ้โหสดๆ
สดเลยค่ะแล้วก็หมูด้วยค่ะหมูสามชั้นนี่บอกค่ะนี่ แล้วก็ใช้น้ำจิ้ม จิ้มหลายๆนะจักหน่อยนี่น้ำจิ้มหวานแซ่บๆค่ะแซ่บ แซ่บอีหลี
ผมชอบ ปลาหมึก คลิปแรกก็ เผ็ดเลยครับ
เผ็ดเลย
ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเต้พากินฟินฟินด้วยนะครับ ช่องใหม่ครับ ชอบดูรายการ YouTube เวลาเขากินอาหารน่าอร่อยมาก ก็เลยอยากลองกินบ้าง ก็อร่อยนะครับ ก็วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ มีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ อันไหนทำผิดพลาดก็ ขออภัยด้วยครับ ก็
คลิปแรกนะคะคลิปแรกคลิปนี้เนาะ
ช่วยบอกด้วยนะครับว่าให้อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนกินอาหารอะไรอย่างเงี้ย ก็ ติดตามได้ครับ
แนะนำมาได้
แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ไปค่ะ